ชื่อนางคงสุขวงแก้ว อยู่หมู่ที่เจ็ด
บ้าน
ได้มาเข้าโครงการ
เลือดเหล้า
งดเหล้าเข้าพรรษา ก็คืออยากจะบรรยายให้ฟังว่าเริ่ม แรกเลยเนี่ยที่ดื่มเหล้ามา ครั้งแรกก็ ตั้งแต่นิด ตั้งแต่ก้อง ไปถึงกัก
อืม
ไปถึงครึ่ง
เริ่มดื่มอายุเท่าไหร่ครับตั้งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดื่ม
แล้วก็ไปถึงขวด ประมาณสี่สิบขึ้น
อืม
สี่สิบ สี่สิบขึ้น ดื่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยแล้วทีนี้ มันก็หนักเข้าหนักเข้า พอหนักๆเข้าก็ ต่อต่อมาก็มีปัญหาเรื่องครอบครัว
อืม
ทีแรกก็ แค่ตักเตือนแค่ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆพอหนักๆเข้าหนักๆเข้า มันก็เยอะเข้ามันก็มีปัญหาเรื่อง
ก็เกิดการทะเลาะ
เรื่องครอบครัว
อืม
สามีก็ไปทางนึง
ดื่มดื่มทุกวันไหมครับตอนนั้นครับ
ก็ก็ทุกวัน
อืม
หลังๆมาในทุกวัน
อืม
หลังมาในทุกวัน
ดื่มดื่มเหล้าขาวหรือว่าเหล้าสีเหล้าขาวนะ
แล้วก็ปัญหาเหล้าขาวค่ะ ค่ะ
อ๋อ ดื่มเยอะไหมแต่ละครั้งที่ดื่มเนี่ย
ก็มันก็แล้วแต่เพื่อนฝูงถ้าถ้าตัวคนเดียวก็ประมาณ
อืม
กักถึงครึ่ง ก็ถ้าเพื่อนฝูงก็
เป็นขวดขึ้น
คุณขวดเราขวด ก็ช่วยกันออกช่วยกันกินก็กินไปจน
อืม ครับครับ
<laughs> พอดื่มพอเมามาเอางานการก็ไม่ได้ อ่าเงินก็หมด
อืม
อืม
อ่า เงินมีห้าสิบบาทแต่ที่จะไปซื้อกับข้าวไปซื้อเหล้าหมด
อืม
ก็กับข้าวก็ไม่มีกิน
อืม
ก็มี ปากเสียง
ปากเสียงทะเลาะกันเนี่ย
ทะเลาะเบาะแว้ง
เออ
ก็ปัญหาก็เริ่มเกิด เริ่มเกิดหนักๆเข้าก็ สามีก็ไปทาง ลูกก็ไปทาง
อืม
อืม
นี่ปัญหาของเราตัวคนเดียวก็เครียด เริ่มเครียด อยู่คนเดียว ถ้ากินแล้วไม่ได้ไปทำงานเงินก็ไม่มี การกินกันกันอยู่ก็อดอยาก พอสมควร อดมั่งอิ่มมั่งเมา
อืม
ไปทำงานไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่มีเงินใช้
นานๆเข้าก็
อืม
ทะเลาะวิวาทแล้วแตกแยกไปอ๋อ
ทะเลาะวิวาทกันก็ ก็บ่อยครั้ง ก็นอกจากว่า แยกกันไป ลูกไปทางสามีไปทางก็ตัวอยู่คนเดียว เครียดหนัก ก็ดื่มเหล้าอีก ดื่มเหล้าอีก แล้วก็ทีนี้ มันหนักๆเข้าเงินทองก็ไม่มีจะซื้อกิน งานการก็ไม่ได้ทำ ทีนี้ก็ กินเหล้าพอส่างเข้ามา เริ่ม หนักๆเขาเริ่มคิด อะไรก็ไม่มีใช้เงินก็ไม่มีใช้ การกินการอยู่ก็ ลำบาก ก็เริ่ม ตั้งสติ เริ่มตั้งสติตัวเอง
อืม
ค่อยๆลด
รถรถ
ลดลง ลดลงลดลง
อืม
เริ่มลดนี่คือว่า มันเย็นมามันก็ยังว่าน่ะคนติดเหล้ามันก็เย็นมามันก็เปรี้ยวปากอยากจะกิน
อืม
ก็เราก็รีบไปหากับข้าวกับปลาหาอะไรก็จะก็ได้มากินให้มันอิ่ม
อืม
พอกินอิ่มแล้วมันก็จะไม่ค่อยหิวไม่ค่อยอยาก มันก็จะค่อยลดไปลดไปลดไปพอเริ่มปวนปั่นก็รีบไปหา อะไรมากินหาอาหารมากินหาข้าวหาขนมอะไรก็ได้ที่ให้มันอิ่ม
เลิกเลิกหรือยังครับตอนนี้ครับ
เลิกมาหลายปีแล้ว
อ๋อ ประมาณ
เกือบเกือบสิบ
อืมครับ
ประมาณประมาณ
อืม
คร่าวๆไม่ดื่มเหล้า สุขภาพเรามันก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ไปทำงานทำการ มันก็ได้เงินมาซื้ออยู่ซื้อกิน เราก็ไม่อดไม่อยากเท่าไหร่ ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นมาก
อืม อืม
เงินที่เคยไปซื้อเหล้ากินมันก็เหลืออยู่ตรงนั้นมันก็เหลือได้ซื้อ อยู่ซื้อกิน สุขภาพเราก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
อืม
เยอะมาก ถ้าไม่ไม่ดื่มเหล้านี่เออ เราพยายามจะไม่ให้เราเครียดคือว่าไปหางานทำเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ทำให้มันลืม
อืม อืม
ให้มันลืมความเครียด แล้วเราก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าหยุดได้มันก็จะดีมากที่สุดเพื่อสุขภาพของเราเอง และการเป็นอยู่ของเราด้วย